บ้านดนตรี วิถีไทย โดยบริษัท เค โอ วาย ประเทศไทยจำกัด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยครับ ทางช่องนี้แล้วก็เวลานี้ครับกับรายการบ้านดนตรี วิถีไทยครับโดยบริษัทบ้านดนตรี เค โอ วาย ผมหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมหรือน้องเดียวส่วนแว่นทองรับหน้าที่เป็นพิธีกรหลักครับ
แล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันที่อ่า หมู่ที่สิบสอง นะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันอยู่ข้างคอกเป็ดนะฮะมาเปิดรายการกันอยู่ที่นี่
นะฮะ ผมไม่ใจไกลเป็ดนะครับนี่คือคอกเป็ดครับพบกันที่หมู่สิบสามตำบลนาปะขออำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงครับอยู่แบบวิถีชีวิตแบบพอเพียงครับทุก ครอบครัวที่นี่อยู่กันแบบอบอุ่นนะครับเลี้ยงสัตว์ไว้กินเองขายบ้าง แล้วก็มี อุปกรณ์ครบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นใบราใบราพริก ต้นกล้วยนะครับมีครบครันสำหรับบรรยากาศแบบ บ้านทุ่งนะครับ บรรยากาศแบบนี้ก็หลงเหลืออยู่ไม่มากนะครับ สำหรับหมู่บ้าน ที่อยู่ในแถบนี้นะครับก็ถือว่าพี่น้องที่ชมอยู่ทั่วประเทศทุกภาค ถึงแม้ว่าจะเป็นความเคยชินกับใครหลายๆคนที่อยู่ชนบท แต่เมื่อเราได้นำภาพเหล่านี้มาเผยแพร่ทางสื่อ พี่น้องชาวเกษตรกรต่างๆก็จะได้มีความภาคภูมิใจว่าตนเองยังมีความสำคัญอยู่นะครับเกษตรกรคือกระดูกสันหลังของชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวสวนชาวไร่นะครับ หรือว่าพี่น้องที่เลี้ยงสัตว์ พวกเราได้อยู่ได้กินได้อยู่บนโลกใบนี้นะครับรดต้นไม้ใบหญ้านะครับมีสายลมโชยบรรยากาศตอนเย็นๆแบบนี้ครับก่อนที่จะไปแสดงหนังตะลุงกันที่อำเภอป่าบอนนะครับวันนี้ก็มายืนอยู่ที่นี่ นะครับรายการบ้านดนตรี วิถีไทยครับสื่อบันเทิงเชิงสร้างสรรค์มาร่วมกันรักษาและอนุรักษ์ วัฒนธรรมที่ดีงามโดยกับผมหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมนะครับนายหนังตะลุงของภาคใต้หรือว่าศิลปินนักร้องนะครับ น้องเดียวส่วนแว่นทองครับวันนี้ยกกองถ่ายและทีมงานกันมาที่นี่
ครับนั่งเดียวครับนี่ตอนอะไรครับ
ไอ้นี่ตอนคว่ำกับ
น้อยตอนความน้อยหรอพลิก
อืมพลิกกับคว่ำเมื่อไรแหละ
อ๋ออันเนอะ
นะครับชายแกงคั่วกับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเครื่องแกงภาคใต้ถ้าไม่มีพริกนี่จะไม่ร่อย
ไม่ร้อย
ไม่ร่อยก็คือไม่อร่อยนะครับนี่คือพริกไทย นะครับพริกไทยนอกจากเป็นเครื่องแกงที่ชูรส แล้วก็ช่วยรักษาสุขภาพด้วยคนที่เกิดใหม่ๆนะครับ
ครับ
ก็มีลูกใหม่ๆก็จะตำพริกเนี้ยนะครับให้กิน หรือว่าแกงคั่วใส่พริกให้เยอะๆเขาเรียกว่าช่วยในการอยู่ไฟ
เร่งมันมีลูกเร็ว
ไม่เร่งแบบนั้นแหละแล้วก็พริกนี่ก็จะเป็นสมุนไพรนะครับที่แก้ได้หลายๆอย่างเลยนะครับคือพริก อันนี้คือยอดเขียงนะครับยอดเขียงหรือว่ายอดเขียงยอดเขียง
เถียงเถียง
ภาษาใต้คือยอดเขียงครับเอามาลวกเถแล้วมันได้แรงอกวันเตียงเตียงลวกเถลวกกะทิ คือเอามาลวกแล้วใส่น้ำกะทิ นะครับเขาเรียกว่ายอดเขียงครับ หรือว่าจะทำห่อหมกใส่ปลาช่อนก็ได้ใส่ยอดเขียงลงไปจะมีความมันมากนะฮะลองดูลองดูลองดู มันครับ
มัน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 ครับ
มันมัน อันนี้พี่น้องทั่วประเทศรู้จักกันดีครับผักหวานเอาไว้ผัดก็อร่อยนะครับแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจด้วยตอนนี้ ในตลาดนี้จะขายดีมากๆเลยผักหวานครับกำเล็กนิดเดียวครับ สิบบาทตอนนี้ครับ อยากบอกให้รู้ว่าของแพงจังเลยช่วยหน่อยนะฮะรัฐบาลครับ อันนี้คือใบราปากควักครับ
หืม
ถ้าภาษาใต้คือใบราปากควักปากฟกคือภาษากลางคือ ปากอะไรบวมคือกินแล้วเผ็ดมาก จนปากบวมบวม
มันร้อนร้อนร้อน
ร้อนมากร้อนร้อนร้อนจนบวมเลยคือว่าปากปลิ้น
ครับ
ภาษาใต้คือใบราปากฟกเอาไว้คั่วสัตว์ป่าก็ได้แต่ช่วงนี้เขาอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับ จะคั่วปลาไหลก็อร่อยนะครับนี่คือผักสวนครัวครับ อันนี้คือต้นขี้หมิ่นครับ
ใช่นายนั่งก็เรียกขมิ้น
ขมิ้นครับขมิ้น ใช้หัวมันแกงนะครับใช้หัวมันแกงแต่ไม่ใช่หัวมันนะครับ คือหัวของขี้มิ้นหัวขมิ้นเนี่ยครับจะเป็นยาได้ดีแล้วก็มีอยู่หลายสายพันธุ์ของในภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นขี้มิ้นอ้อยนี่เขาไว้พ่นไก่ชนไว้คลุกไก่ชนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นขมิ้นแบบแกงนี่ก็คือขมิ้นแบบนี้หัวมันจะอยู่ใต้ดินเวลาถึงเวลาก็จะขุดออกมาแกงแต่ทางทางภาคกลางหรือภาคอื่นก็จะใช้หัวไชายนะครับซึ่งคนใต้ถ้าไปภาคอื่นเนี่ยจะติดขมิ้นจะกินข้าวไม่ค่อยได้ก็จะต้องใส่ขมิ้นส่วนใบเนี่ยนะครับใบเนี่ยจะมาทำข้าวยำ สุดยอดเลยอร่อยมากเลยข้าวยำต้องใช้ใบขมิ้นแล้วก็ใบขมิ้นเนี่ยคนอีสานจะใช้หมกปลาซิวโอ้ยแสบหลายพี่น้องเด้อ นี่คือยอดชะอมนะครับยอดชะอมนี้เอาไว้ทอดกับไข่ก็อร่อยจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะครับ ซึ่งชาวใต้นิยมทอดกับไข่มากเลยแต่ถ้าบ้านใครนะครับเลี้ยงนกขุนทองเอาไว้ที่บ้านเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยเอายอดชะอมไปทอดกับไข่แล้วนกขุนทองจะตายจริงๆเลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้นะครับใครเลี้ยงนกขุนทองห้ามทอดใบชะอมกับไข่ครับ แล้วนี่คือมะเขือพวงครับมะเขือพวงหรือมะเขือแว้งหรือหลูแวงบ้านเรานะครับ สามารถที่จะแกงกับเนื้อหมูก็อร่อยนะครับใช้เป็นจิ้มน้ำพริกก็อร่อยมากเลยสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีฟันนะครับ จะใช้เหงือก แล้วมันจะเคี้ยวยากนะครับนี่คือมะเขือแว้งมีหลายอย่างครับ ที่ในสวนแห่งนี้มีใครหัวข้าขี้ปลาน้ำเต้าละมะกรูดมะนาวกระแกว่งแตงไทยดีปลีขี้นกดีปลีดอกใหญ่มากกว่าสวนใครสวยงามน่าดูทั่วหนังทั่วปลูตะกะทั่วใต้ดินผักมึงขี้มินเมงหลักปุระพานกหน้าลูกกรวบมาระมากมายครับหลายอย่างครับ อันนี้คือใบชาพลูครับใบชาพลูจะใช้กินกับเมี่ยงคำ
ใบ
หรือไม่ก็
ใบชะพลู
นี่คือใบชะพลูครับใบชะพลูภาษาใต้เรียกว่าใบชาพลู ใบชาพลู นะครับ เอาไว้กินกับเมี่ยงคำนะฮะ จะอร่อยมากแล้วก็ตอนนี้มีการพัฒนาเอามาทำเป็นเมี่ยงปลาทับทิมก็อร่อย แต่ใช้ใบชาพลูนี้ห่อนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับตอนนี้ที่จะเป็นสินค้าโอท็อปใครไม่ไม่เคยทำน้องเดียวจะทำขายเป็นใบชะพลูทอดชุบแป้งทอดพี่ทองไม่เคยกินอร่อยมากผมเคยไปกินที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอคีรีรัตน์นิคมตอนไปแสดงหนังตะลุงทอดให้กรอบครับอร่อยมากเลยใบชาพลู
คือ
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามาแกงกับหอยโข่งตอนนี้หอยโข่งหายากครับมีแต่หอยเชอรี่มาอยู่เต็มหมดเลยไม่รู้มาจากไหนหอยโข่งแกงกับใบชะพลูสุดยอดครับ งัวตัวนี้คืองัวที่เจ้าของบ้านรักที่สุดครับชื่อเป็นพันเป็นเป็นงัวพันงัวชนพันงัวชนพื้นบ้านใต้ครับ มีพลังแข็งแกร่งครับดูแลอย่างดีเขาเรียกว่าดุกด้างชื่อไอ้ดุกด้าง ถาวรครับงัวตัวนี้นะครับมีความรู้สูงซึ่งงัวตัวนี้ได้เรียนจบมัธยมมาแล้วครับ
โอ้นายนั่งหัวไรจับมัธยม
อืมแล้วเวลามันรองรองกันเปล่า
หมอ
เออแล้วได้ไม่รองปอจะปะทุก
อ้อ
นี่ครบไหมกับนี้
หัวเลยครับ
เอาไม่ครบนะ
ไม่ครบ
ครับหานะหานะหานะทำตากันเลย
ไม่ครบ
งัวตัวนี้ทำปลาไหมกับตาเกาแก่มันจะโตเอาเดี๋ยวผมจะจูงงัวอีก มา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 
เอ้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 
ร้อย
เดินเองเพื่อนยังจูงเลย
อ๋อ ช่วงนี้เรามาพักชมวัฒนธรรมดีๆของพี่น้องชาวใต้ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่มีคุณค่าและ สร้างสรรค์เอาไว้ครับโดยศิลปินสมพงษ์วงลูกคลัก นะครับศิลปินชื่อดังเพื่อชีวิตแดนใต้ขนานแท้ครับ ช่วงลูกทุ่งวัฒนธรรมครับโดยบริษัทบ้านดนตรี เค โอ วาย ประเทศไทยจำกัดเสนอคอนเสิร์ตลูกคลักออนทัวร์ซึ่งคำว่าลูกคลักที่มาตั้งชื่อวงนี้นะครับคำว่าลูกคลักคือบึงบึงที่น้ำแห้ง แต่ยังไม่แห้งขอดยังมีน้ำอยู่บ้างนะครับแล้วก็มีปลาปลาที่ไปกับน้ำไม่ทันก็จะคลักกันอยู่ในในในแอ่งน้ำเล็กๆนั้นเขาเรียกว่าลูกคลักนี่คือชื่อวงครับพบกับลูกคลักออนทัวร์ในช่วงลูกทุ่งวัฒนธรรมครับ เสนอช่วงลูกทุ่งวัฒนธรรมโดยบริษัท เค โอ วาย ประเทศไทยจำกัด
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย หวัดดีครับ มันมันกันต่อนะครับอัลบั้มชุดใหม่สตอแหล่ลูกคลักนะครับสตอแหล่เซอร์ สไตล์โมสู้เคยเขาก็รู้ว่ามันได้แรงออก ชอบแรงขี้ฮอก ขี้เมามันชอบเอาแต่รอย ชอบเครถสิงยอกยิ่งที่โอโรน้อยน้อย คนในเรียบร้อยสู้ไม่คอยชอบตอบว่าไม่อินเทรน เคยทำไมไรทำไมถูกใจสู้ว่าไม่เพอร์เฟก มันทำเป็นแค่ เด็กแนวแอบแบวอยู่ไหม เที่ยวดัดจาริต แรงอังกฤษไม่รู้แปลได้ไหม สตอเล่ได้ แรงตายมันทำเป็นไม้โรฟัง โอ้โทรศัพท์คุยได้วันตั้งหลายโอ้ มีกิ๊กหลายคนมัวกันมันว่าทันสมัย เอาแฟนคนเดียวแฟนเป็นโลมันว่าคุยได้ มันมัวกันวุ่นวาย เปลืองกายกันบายบายเพลินเพลิน อกหักเรื่องใหญ่ทุกไม่เสียใจและเป็นเรื่องหลอกแลก มันกลัวเรื่องออกแลก สาวสาวกลัวพี่เบาแคนเซิน โอโรชิงเที่ยวดีติงถ่ายคลิปกันเพลิน เป็นห่วงเลือเกินเด็กหยุกไม่ไม่เลือไอไรล้อเพลินเฮ้ย อ้าวช้าช้าเฮ้ย เดี๋ยว รามามาช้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 า โอ้ชูรศัพท์ คุยได้วันตั้งหลายโอ้ มีกิ๊กหลายคนมัวกันมันว่าทันสมัย เอาแฟนคนเดียวงูแฟนเป็นโลมันหัวคุยได้ มันมัวกันวุ่นวาย เปลืองกายกันบายบายเพลินเพลิน อกหักเรื่องใหญ่สู้ไม่เสียใจและเป็นเรื่องหลอกเล็ก มันกลัวเรื่องออกเล็ก สาวสาวกลัวพี่บ่าวแคนเซิน อรออชิงเที่ยวดีติงถ่ายคลิปกันเพลินโอเป็นห่วงเลือเกินเด็กหยุกไม่ไม่เลืออะไรล้อเปลือน เวลาผ่านไปคนเทเสียใจคือใครรู้ไหม กลับตัวยังไม่สายมารักพ่อรักแม่ รักลูกมาตาคลิปเอ้ย รักลูกมาตาคลิป ขอบคุณครับ อย่างที่บอกนะครับวัฒนธรรมก็เปลี่ยนไปหัวใจคนก็เปลี่ยนแปลงไล่ไล่มรสุมที่โฮมกระนำก็เรียกว่าการไล่บาของวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นตะวันตกตะวันออกไอ้มัวเม็ดเหลวตอนนี้นะครับเพลงแต่แรกกับเพลงในยูจึง ลักษณะแห่คิดในการเขียนของครูเพลงที่ไม่เหมือนกันเพลงแต่แรกเขียนสะเทือนใจเขียนซึ้งๆเพลงในยูคิดอยู่อย่างเดียวคือให้ค่ายได้ คำนึงถึงผู้บริโภคคำนึงถึงกำไรหรือขาดทุนเพียงอย่างเดียวเห็นชัดๆนะครับเพลงแต่แรกถ้าก็คนชาย รักผู้หญิงสองคนก็จะคิดเรื่องละเอียดอ่อนมาในบทเพลงเช่นว่าลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนหวยลาง มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบไว้การงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ พึ่งตอมหอมดมชมกลิ่น ข้าวเฉยว่าตอนนั้นสมัยนั้นผู้ชายรักผู้หญิงสองคนเอี่ยวดอกตูมก็เสียดายดอกบาน เขาเขียนเพลงเน็บเนมได้อย่างไพเราะอ่อนไหวแต่คนในยุคเขียนเพลงตรงแนวนี้นะครับ
แนวน้อย
สะดวกคุยหรือเปล่า แฟนเธอนั่งอยู่ตรงนั้นไหม
เฮีย
ไม่ความว่าถ้าผู้หนังอยู่แค่อย่ารับไส้จากชู เพลงในยุคมอกกันเจ็บเจ็บ คือเล่นกันตรงใจคือให้ค่ายได้กำไรเลยขาดทุนหลังเพลงไม่ใช่รู้สักนิดหนึ่งว่าป่าท่าที่เขียนแปลไหวไร แต่ว่าดัง เด็กมันชอบ ไอ้ไรเดี๋ยวยุนะครับพี่น้องรู้ไหมว่าชิมีอันมันแปลไหวไร ชิมีชิมี แต่ว่าเขียนได้เขียนดีเพลงดังค่ายได้ประสบผลสำเร็จของขายเทป แล้วภาษาไทยต่อไปต้องบัญญัติศัพท์ไหมว่าชิมีนี่แปลว่าใช่ไหม เมื่อคืนพี่ไปไหนมาลบบ้านตีห้าชิมมีชิมมี
ใช่ไหม
อย่านึกว่าเมียไม่รู้แอบไปหาชู้ใช่มีชิมี
ใช่ไหม
เรียกเมียให้มาเปิดตูเมียตบบ้องหูชิมีชิมี
ใช่ไหม
ก็มันได้แรงออกตรงไหนนี่ ให้เราก็เขียนได้แนวนี้ อันก็เรียกว่าเขาเขียนแนวชิมิชิมิแล้วไม่ใช่เรารู้เรื่องระกำโอ้ยวังแล้วร้อยเด็กซื้อค่ายได้แม่มันไปลาดวันพุธลูกว่าแม่แม่แม่ซื้อชิมิอิติแม่มันซื้อให้เรา ถามวันเลย ไอ้ หันป้านกันไปนะครับการแสดงของวงลูกคลักเราพยายามย้อนรอยอดีตเราพยายามนึกถึงความเป็นมาและในขณะเดียวกันนะครับความสุขของฐานคือบริการของเราผ่านเพลงแม้ไม่ใช่เป็นเพลงของวงลูกคลักเพลงเพลงให้เกียรติแนะนำกันมานะครับเราก็จะจัดให้เราถือว่าลูกคลักสวาไรตี้นะครับความสุขของฐานคือบริการของเราเสมอดังจริงเพลงนี้ไปเล่นในรัวมาเลยนะครับข้อแต่เพลงนี้มันเต้นกันในแรงออกไม่ใช่รู้ว่าผมส่งเบียร์มาเรียนต่อเลยไม่ใช่เกี้ยวนะครับพอไปเล่น พอไปเล่นในรั้วมาเลยเรารองอีกเนื้อหนึ่งเรารองเนื้อว่าปันพลือน้องแมว
ปัดเปลือเนี่ยผมไม่จะจำได้เลยวันนั้นสด
ไอ้ เฮ้ยนี่มันวิชาอะไร
ๆว่า
เรียนเรียนไปฉันก็อ่านไม่ออก เวลาสอบฉันก็เท่าแต่ลอก เพื่อนมันบอกให้ออกไปหาผัว ไอ้ฉันนั่นมันก็ชอบปวดเสียน เวลาเรียนฉันก็ชอบปวดหัว เรื่องอ้อรอตอแหลนะหนูชัวไอ้เรื่องหาผัวและหนูนั้นไม่กลัวใครโอ้ยโอ้ยโอ้ย เย้ฮิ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  ขอบคุณครับคุณแฟนเพลง วันนั้นไปอันไปเล่นมาเลยไปเล่นเลนอยอีกเนื้อหนึ่งแล้วเลนอยก็ทำเคยมากแล้ววะ
เหนือได้ละ
สระเอคอเอยอเคยมีอำนาจจังเลยเคยกุ้งเคยปลา
ไอ้ยะ
มีเคยใช้แสนสบายอุรา
อ่ะ
ทุกคนเกิดมาปรารถนากันแต่เคยเอ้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 ย เอ้ย ละนะ ไอ้
อ๋อนี่ทุกวันทุกวันนี้คาดเคยไม่ได้
การเคยไม่ได้ทุกคนเกิดมาปรารถนากันแต่เคยแม่ไม่ใช่ปากเก่ง
อ๋อจริง
ขนาดยำหัวโนดต้องใช้เคย
ไม่อันตรอย
ไม่หันไม่ร้อย
ครับผม
จบข่าวต่างประเทศนูกุนแม่กุนป้าหนังตาลายแม่เดียวตรงพงวงหลุกหลักเล่นในไร่ลาววันนี้ ลังคนบอกครับนั่งขับมาปูนซาดกันแต่ไกลนึกว่าเอกชัยมาไม่ใช่นะครับนี่ตรงพงวงหลุกหลักนะครับหลายคนบอกว่าเคยเห็นหน้าปีพงในโทรทัศน์ทุกเลยเบนเราในตู้เย็นหรือเรา
อ่ะ
จริงไหม
แล้ววันก่อนผมเป็นยืนอยู่ข้างเครื่องซักผ้าที่นึงแล้ว
เออไอ้นั่นก็ทำเวียนเลย นะครับไก่เออไก่เจงานเพลงก็งงลุกหลักอีกหนึ่งงานเพลงนะครับเพลงเพลงวัยรุ่นในไอเกียรแนะนำกันมาเซินซาลาลา ไก่เออไก่แจว่ายน้ำรอแรไปข้อเมียขันมากลอยน้ำไปไหนเสียเอาไรข้อเมียละไก่แจ ฮาเออฮาเออ ฮาเออฮาเออ เป็นคำโบราณละครับขานกันมาก็ไม่ลูกยาได้พักผ่อนนอนหลับว่าทุ่งพื้นไม้พกเลยอ้อยคอยรับแม่เจ้านอนไม่หลับ คอยขับคอยกลอง แม่เตือนก่อนก่อยออกไปทำงานแม่คอยอยู่บ้านกำสั่งพรำก้อนร้องเพลงจนลับยับไปต้มน้ำร้อนแม่ไม่ได้พักผ่อน เจ้านอนหลับฝัน เพชรเปลี่ยวข้าวหวานแม่นั้นท่านก็ไม่ได้มาดินยุงไรแม่มีให้ไต่ต้อมเจ้ายังเด็กนักไม่ฟูมฟักเธอน้อมในเพียงไหนแม่ก็ยอมเจ้าเพราะไม่คนดี ไก่เฮอไก่แจว่ายน้ำรอแรไปข้อเมียพันมากลอยน้ำไปในเสียเอาไรข้อเมียละไก่แจ ฮาเออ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  เยอะเยอะชะชะ โตขึ้นพาเจ้าไปเข้าโรงเรียนให้หัดอ่านเขียนภาคเพียรศึกษาเสียเทอมที่ไหนไม่ค่ายร้ายใครหน้าค่ายหมดแล้วนะ ลูกยาได้ดี แม่ไม้เงินทองอีมากองไว้เจ้ามันได้แก่เท้าใครเลี้ยงลูกนี่ถูกเอ่ยถูกนักรักลูกดังชีวีฟังคำแม่บางที ก่อนอีนี่ไปติดยา แม่นอนไม่หลับได้รับข้าวลูกหน่อยจิตใจเลื่อนลอยหนังสาวซอยนักหน้ากลับใจลูกเออก้อนแม่สิ้นชีวาจบแล้วบัวได้แม่นะ ไอ้ขีดหาลูกหาเมีย ไก่เฮอไก่แจว่ายน้ำรอแรไปขอเมียขันมากลอยน้ำไปในเสียเอาไรขอเมียละไก่แจ หาเออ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 เออชะชะชะ โตขึ้นพาเจ้าไปเข้าโรงเรียนให้หัดอ่านเขียนภาคเพียรศึกษาเสียเทอมที่ไหนแม่ค่ายร้ายค่ายหน้าค่ายหมดแล้วนะ ให้ลูกยาได้ดี แม่ไม้เงินทองอีมากองไว้เจ้ามันได้แก่เท่าใครเลี้ยงลูกนี่ถูกเอ้ยถูกนักรักลูกดังชีวีฟังกับแม่บางที ก่อนอีนี่ไปติดยา แม่นอนไม่หลับได้รับข้าวลูกหน่อยจิตใจเลื่อนลอยหนังสาวซอยนักหน้ากลับใจลูกเออก้อนแม่สิ้นชีวาจบแล้วบัวได้แม่นะ ให้ขีดหาลูกหาเมีย ไก่เฮอไก่แจว่ายน้ำรอแรไปข้อเมียขันมากลอยน้ำไปในเสียเอาไรข้อเมียละไก่แจ หาเออหาเออ หาเออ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  หาเออหาเออ ชะ ขอบคุณครับ ที่กรุงเทพพอเราวาโนราครับนางลุงก็กวังไม่รู้เรื่องนะครับอันเราไม่ตื้อเพราะเขาไม่ใช่เป็นคนบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมพื้นบ้านทางภาคใต้เราต้องนำเสนอสู่สากลนะครับ เพราะฉะนั้นเราเล่นในคนกรุงเทพกว้างเราต้องขับโนราแบบ สัตว์สิง โนราสัตว์สิงเราก็บอกขับบ้านเราไม่กว้างเราต้องขับแบบบ้านเขา ก็เรียกอะไรโนราชิมิ ชิมิ ดังได้เร่ง อ๋อลองเล่นสักนิด เมื่อเพื่อนขอร้อง เมื่อเพื่อนขอร้องผมจะต้องร้องครับเมื่อเพื่อนถ้ารับผมจะขับกลอนซีชิมิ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  อันเรื่องโดราลูกคลักว่าไม่ใครดีในความคืนนี้ยินดีที่มาคอยหน่อยหน่อยหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยฉันน้อยใจเธอ
น้อยใจใครดาว
คิดถึงเสมอ
ถึงเสมอ
คิดถึงพี่น้องทั้งมากทั้งไม้ทั้งชายทั้งหญิงเช็คเรตติ้งตีดิงตีดิงติงตีดิงตีดิงติงตีดิงตีดิงติง โบกรุงเทพเริ่มชอบเลย
ดีติงมันลูกหัว
ทั้งชายทั้งหญิงที่ไม่ทิ้งโบเราเจ้าที่แรงชอบแยงซีนเท้าเอวินตาเขี้ยวปัด มีตารอบตัวมีหัวตาลายเหลืองอ้อยโดนใจเยื่อในหน้ามุนหน้ามรองหน้าชิม จิ้มเลย จิ้มเลยสับปะรด
เตียวปากอยู่พอดี
ขอบคุณพี่น้อง อำเภอหัวไทร ทุกคนบายใจ ในค่ำคืนนี้ขอบคุณนายกลี อาจัดงานหญิงใหญ่ ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย แล้วพี่พาไปกินตับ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 
ขอบคุณครับ
เน้นขึ้นว่าเดิมไหมคุณ เดี๋ยวใจเราว่าพอในอย่างเทว่างมั่งพอ เด็กตำทากวนแม่ลบบานหลายคนพอกินตับนี่มันจูงมือแม่มันมาข้างหน้าเวทีเลยนะครับ
นั่นนะครับ
ฮันเราเรียนรู้ว่าวัฒนธรรมพื้นบ้านมันเปลี่ยนไปกับพร้อมกับหัวใจคนที่เปลี่ยนแปลงไม่เห็นเลยใกล้ๆกับเทนายกแรงว่าห้าเข้าไปในเซเว่นเด็กในยูมันไม่กินแล้วนมครกมันไม่กินแล้วนมจากรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับ ว่าไปฐานูไม่แล้วทีนี้ต่อไปนี่เอิ้นก้องประเทศไทยจะลั่งไล่ไปเมืองนอกเม็ดไม่เห็นเหรอ เบอร์นมจากใครก็ไม่เอาไปยางในเซเว่นมั้งไงเนาะ
ก็ติดแอร์ควันพุ่ง
พอเราเจอเม็ดพอมาเช็คบินเทนาเคาน์เตอร์รับขนมจากเหนียวหลามเพิ่มไหมครับ
ครับ เฮ้ยว่าสักนิดต่อเดียว
นาร้อย ถึงกลางนาเซเว่นเรามีการจีนมครกอยู่ตาดหนึ่งแล้ว
โอ้โอท็อป
วันก่อนผมลองเล่ทิ้งเดียวกัน
ปันปลือ
ไปเล่นวันนี้เด็กเซเว่นเด็กเซเว่นวาดลบ
ตึง มันว่าเปลือ
อ่า
เสี้ยวเปลบ
ผมว่าอยากจะ รับไอ้นมจากกับเหนียวล่ามสักบอกสองบอก
นั่นล่ำ ตึงมันว่าเปลือ
มีไหมครับ
ตึง
ห้าไม้
ว่า ตอบเสียงดังความชัด
เด็กในยูไม่ภาษาเฟซบุ๊กจะรา
อ๋อคือว่าทำปลาลา
ไอ้ได้เล่นบ้างเร็ว
ไม่รู้มันพิมพ์ยากกว่าปรือภาษาไทยแต่ว่าถูกต้องตามฉันทลักษณ์ครา พอพิมพ์เสร็จพอตกลงโอเคอืม
อืมอันคือเอมแล้วเลย
คิดถึงไมยมกหลายตัว
อ๋อคิดถึงคิดถึงมาก
ไอ้รุ่นไม่แล้วภาษาไทยตอนนี้นะครับไม่เนอะ ใครไม่หนุกเฟซบุ๊กนี่ยังมั่งบนเวทีนี่นะครับ มือคีย์บอร์ดนะครับเล่นเฟซบุ๊กกันตอนนี้ เทวากมไปเล่ตั้งนานไม่ใช่ไรตาเล่ไม่เห็นเลวมือกับพิมพ์ไม่โตกอีเล่นบุ๊กกับเด็ก
แน่ จิ้มไม่เป็นจิ้มไม่เป็น
กะนะครับบ้านและวัฒนธรรมไทย ตอนนี้ชู เพลงวัยรุ่นไม่ขายได้แล้วน้องแมว
เป็นเรื่องครับ
มันอีโชขันอู้ก็ได้เรือ
อ๋อแต่ว่าไม่รู้เอาอะไรมาเกาดีอัน
ฮันแล้วนะครับ
เห็นเอาทุเรียนมาเขา
พอพวกเราทำเพลงดังดังร้อยร้อย
ครับ
ดีดีกันตอนนี้ขันอู้ออกจบมัดทั้งประเทศ
พอฟังเพลงนี้ที่ใจคิดถึงคนนก
เฮ้ยว่าญาตีนกาตะกี้
มันแรงจริงๆเพลงนี้
<laughs>
ถ้าพอเราทำเพลงออกมา
ครับ
ภาษาไม่สุภาพ
ฮันเลย
กบวเซ็นเซอร์เพลงนี้ห้ามออกทีวี
ครับ อืม
มันเพราะว่าขันหูออกออกได้เรียบร้อยมัน
นี่เซ็นเซอร์ไหมทีนี้
ไม่รู้เซ็นลองแหลกกี่หน่อยบอกแฟนเพลงก็ชอบเพราะฉะนั้นเราหน้าที่บนเวทีน้องแมวไม่รู้อะไรถูกไม่รู้อะไรผิดเราบางครั้งต้องเล่นเผื่อที่จะเป็นตัวอย่างกับเด็กว่าไอ้นี่คือสิ่งดีไอ้นี่คือสิ่งไม่ดี
ไกลๆเลย
ครับผม
ไม่เห็นเลยเรื่องนั่งเรื่องรู้ไหมเนอะ
ย่านะ เรื่องไร
รางวัลตุกรางวัลเลยเรยาเรื่องอะไรได้แล้วดอกทองสีส้มมา
อืมดอกส้มที่ต้อง
ดอกส้มที่ทอง
โอ้ยละ อาพอพอใช้นั่งเซ็ตพระออกมาเทศเรียบร้อย
ครับ
อาสำหรับเรื่องเรยา เจริญพรกันนะโยม
สาธุหลวงพ่อ
ที่นำนางเอกมาแสดงแบบนี้อยากจะให้เยาวชนเรียนรู้ว่าสิ่งนี้ดี
มันแหละ
สิ่งนี้ไม่ดี
ครับ
เสียงคุณคุณจัง
ไกลๆปลาปลายอมนะ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่ไม่ดีออกโทรทัศน์ได้ไหมพอเคล็ดให้พระมาเทศว่านี่คือเรื่องไม่ดี
ครับ
กูทำท่าไม่ได้เรื่องแล้วไม่ใช่ได้เล่นนานแล้วดนตรีนี่นะ
บ้านดนตรี วิถีไทย โดยบริษัท เค โอ วาย ประเทศไทยจำกัด